ปล่อยให้รกร้างเช่นนี้
ภารดร ภารดรลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ภารดร
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ภารดรลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกินลูก
กระหม่อมฉันก็คิดถึงเสด็จพ่อพะยะค่ะ
พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
เสด็จพ่อ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับเสด็จพ่อ
ไอ้กฤษณา
พระศรีนุโด
ไอ้กฤษณามันฆ่าพ่อ
ไอ้กฤษณา
ไอ้กฤษณามันฆ่าพ่อ
ไอ้น้องชั่ว ทำได้ยังไงไอ้กฤษณา
ภารดร
เสด็จพ่อ
สัญญากับพ่อหน่อยเลย
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าต้องแก้แค้นแทนพ่อให้ได้
กระหม่อมฉันสัญญาพะยะค่ะ
เจ้าต้องฆ่าไอ้กฤษณาให้ได้
กระหม่อมฉันสัญญา
สัญญา
กระหม่อมฉันสัญญาพะยะค่ะ
สัญญากับพ่อ สัญญา
พะยะค่ะเสด็จ
และแล้ว
สัญญาสิลูกภารดร
ดวงวิญญาณของพระองค์ทรงบดินทร์ค่อยๆเลือนหายจากไป
สัญญา
แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่ ความฝันก็ไม่เชิง ราชบุตรภราดร ตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงบดินทร์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพแห่งความฝัน
เสด็จพ่อ ดวงวิญญาณ ของทรงบดินทร์ ได้พ้นถิ่น จากโจร พระบิดา ของภารดร ขอ ไหว้ วอน พี่พ่อ เสียดายแต่บัลลังก์ ตก มาพังทลาย ไอ้กฤษณา น้องชาย เป็นดาวร้าย ขี้ชอบ ขนาดเป็นลูก ในสาย ยังฆ่าพอได้ ลงคอ เสด็จพ่อสมบัติ เสด็จพ่อ กระหม่อมฉัน ขอถวายสัจวาจา ว่ากระหม่อมฉันจะแก้แค้นที่กฤษดา ให้กับเสด็จพ่อทรงบดินทร์ให้จงได้ ขอดวงพระวิญญาณของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ จงขึ้นสู่สวรรคาลัยนะพี่ค่ะ เราภารดร จะต้องหาโอกาส บุกเข้าไปในตำหนักของนันทยา คงจะมีแต่นันทยาคนเดียวเท่านั้น ที่จะเล่าเรื่องราวความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ข้าภารดรนี้ได้รู้ได้ และข้าอยากจะรู้นะ ว่าเพราะเหตุใด ทำไมนันทยาจึงได้กลายเป็นเมียของไอ้กฤษดา หลังจากที่ข้าได้รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้กฤษดา มึงได้ตายไร้ที่ฝังแน่
สิ่งที่